สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
คุยกันเพลินๆ คุยกันจันทร์พุธศุกร์
ครับสวัสดีครับรายการคุยกันวันจันทร์ครับเป็นการคุยกันเฉลิมฉลองวันมาฆบูชาครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็ อยากจะเว้าถึงเรื่องของความร่วมมือระหว่างฝ่ายอาณาจักรกับศาสนาจักรนะครับเพราะว่าเป็นวันสำสำคัญทางพุทธศาสนาครับผมคิดว่า ก็ น่าจะ เว้าในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับเป็นวันที่ถ้าเป็นคนพุทธนะครับก็เป็นวันที่เราจะต้องไป ไปวัดกันนะครับหรือว่าไป ทำความเพียรนะครับทำความเพียรเนี่ยหมายถึงว่าไปสละ ซึ่งกิเลสนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเท่าที่จะสละได้นะครับความตระหนี่ความโกรธความโลภความหลงนะครับให้ออกมาจากจิตใจนะครับแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยสามารถที่จะตรึกตรองดูถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเรื่องของศาสนาจริงๆเป็นเรื่องของหัวใจนะครับเรื่องของความประพฤตินั่นเองว่าเฮามาอยู่บนโลกใบนี้นะครับเฮาได้ทำประโยชน์มากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวเฮาแล้วก็คนใกล้ชิดแล้วก็สังคมที่ไกลออกไปก็เป็น แค่เนี้ยนะครับในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสอันดีที่ผมคิดว่าถ้าบางท่านเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปวัดไปว่ากันไปสวดมนต์ไป เวียนเทียนนะครับไปชำระจิตใจนะครับแล้วก็ วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นวันที่เฮาไปทำงานตามปกติก็จะเป็นโอกาสที่เฮาจะได้นำความสุขสดชื่นนะครับที่ได้รับในช่วงวันมาฆบูชานะครับไป เผยแพร่ไปกระจายให้กับเพื่อนๆพรรคพวกทั้งหลายใน ออฟฟิศในสำนักงานใน สังคมนะครับที่ตัวเองไปประสบพบอยู่นะครับเรื่องของความร่วมมือกันระหว่างฝ่ายอาณาจักรกับฝ่ายศาสนาจักรเนี่ยนะครับฝ่ายอาณาจักรนี่หมายถึงว่าทั้ง ทั้งภาครัฐนะครับ คนที่มีอำนาจในการดูแลกิจการความเป็นไปของประเทศนะครับส่วนฝ่ายอาณาจักรก็คือว่าทางคณะสงฆ์นะครับ เป็น องค์กรที่คอยดูแลในเรื่องของศีลธรรมนะครับดังนั้นเนี่ยนะทั้งฝ่ายอาณาจักรและก็ฝ่ายศาสนาจักรเนี่ยปกติจะมีความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับก็เป็นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน และกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ถ้าเฮาเป็นคนพุทธเฮาก็เห็นว่าพระสงฆ์องค์เจ้านี่ก็เป็น เป็นเพศสมณะนะครับซึ่งควรจะได้รับความนับถือนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บางเทื่อเนี่ยทุกท่าน ก็คงจะเคยเจอนะครับว่า ลูกหลานอายุครบยี่สิบก็ไปบวชนะครับ อย่างผมเองเนี่ย ก็เคยไปไปบวชนะครับผมเคยไปบวชอยู่สามเดือน ไปบวชอยู่วัดป่านะครับ แล้วก็ได้ขึ้นไปปฏิบัติ บน ภูเขานะครับผมขึ้นไปอยู่บนภูเขาเนี่ยสองเดือนนะครับก็ ในจังหวัดอุดรธานีนะครับขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยเป็นผู้ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นภูพระบาทนะครับอยู่ที่อุดรธานีนะครับอยู่ทางหนองวัวซอ เป็นภูเขาบ่สูงหรอกครับแต่ว่าเป็นเป็นเทือกเขาที่สมัยก่อนนี่ก็เข้าใจว่าเป็นเทือกเขาที่เป็นป่ารกชัฏที่เดียวนะครับก็มี มีน้ำมีอหย่างอยู่ทั้งบนภูเขาอยู่นะครับบางเทื่อนี่ก็ขึ้นไปบน บนภูเขามีถ้ำนะครับมีถ้ำอยู่นะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ ที่สงบที่เงียบสงบนะครับเงียบสงบ สำหรับคนเมืองเนี่ยนะครับเวลาไปไปแบบนั้นเนี่ยก็ จะได้ ความรู้สึกดีๆนะครับเพราะว่าเฮาอยู่ในเมืองนี่ก็บ่บ่ได้เจอแบบนั้นนะครับได้เจออากาศที่บริสุทธิ์นะครับ มีเสียงนกมีเสียงสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็บ่มีไฟฟ้านะครับการเดินบิณฑบาตตอนนั้นเนี่ยช่วงที่ผมเคยไปบวชอยู่เนี่ยผมก็เดินบิณฑบาตมื้อนึงเนี่ย ย่างลงมาจากภูเขาเนี่ยนะครับมาหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็แปดกิโลนะครับแปดกิโลแล้วก็ ทั้งวัดป่าเนี่ย tradition หมายถึงว่าขนบธรรมเนียมของเพิ่นเนี่ยก็คือว่าเวลาเพิ่นไปบิณฑบาตเนี่ยจะต้องเดินเท้าเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ย่างลงมาจากภูเขาเนี่ยด้วยเท้าเปล่านะครับเราก็ ผ่านหินผ่านอิหยังต่างๆมานะครับก็ก็ เป็นช่วงหนึ่งของการฝึกฝนซึ่งผมก็พยายามบอกกับคนที่รู้จักบอกว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยควรจะต้องไปบวชนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยอย่างยิ่งที่บอกว่าคนที่บวชเนี่ยคือคือคนที่ได้รับการบวชเรียนศึกษามาสมกับการเป็นบัณฑิตนะครับได้รับการ เรียกหลังจากที่สึกออกมาเรียกว่าเป็นทิศหรือว่าบัณฑิตเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับตอนนั้นตอนช่วงที่บวชอยู่ที่อุดรเนี่ยก็อย่างที่บอกนะผมบวชอยู่สามเดือนนะครับแต่เป็นการบวชนอกพรรษาก็คือว่าลางานไปบวชตอนไปบวชก็ ก็ มี ญาติพี่น้องไปนะครับ แต่ว่าช่วงที่ขึ้นไปอยู่บนภูเขาเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่ มีอยู่บ่จักกี่องค์นะครับก็เป็น สำนักปฏิบัติเล็กๆนะครับอยู่กัน สามสี่ องค์นะครับก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้มีโอกาสไป บิณฑบาตนะครับทุกมื้อเนี่ยก็ ไปกลับนะครับกับเป็นถึง สิบหกกิโลนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เคยชินกับเรื่องของของข้อวัตรปฏิบัติในเรื่องของพระป่านะครับในในวัดปฏิบัติของพระธรรมยุทธ์นะครับก็ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับ เราพระป่าเนี่ยเพิ่นก็ฉัน มื้อเดียวนะครับก็เป็นเป็นข้อวัตรปฏิบัติซึ่ง หลังจากที่หลวงพ่อชาเนี่ยเพิ่นนำพุทธศาสนาไป เผยแพร่ในต่างประเทศมีพระ ที่เป็นพระฝรั่งเนี่ยนะครับอยู่ในต่างประเทศมากมายนะครับหรือแม้แต่ในสวิตเซอร์แลนด์ที่ผมไปอยู่เนี่ยครับก็มีสาขาของวัดหลวงพ่อชาอยู่นะครับที่ แคนเดอร์สเต็กนะครับเป็นเป็นเมืองที่ เป็นเขตที่เว้าภาษาเยอรมันนะครับเราผมก็ ไป ถวายอาหารอยู่เป็นครั้งคราวเพราะว่าจากเจนีวาไปแคนเดอร์สเต็กเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก็เวลาจะไป ถวายอาหารถวายจังหันเนี่ยก็ต้องแบบตั้งใจนะครับตั้งใจต้องตื่นแต่เช้าแต่เช้าแล้วก็ขับรถไปบางเทื่อบ่มีรถก็ขึ้นรถไฟไปนะครับก็ แสดงให้เห็นว่า ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าเนี่ยครับ คนที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยต้องมีศรัทธาประสาทะเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ยก็ต้องเดินทางกันถึง สามสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะไป ถวายอาหารพระนะครับเฮาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็เป็นเป็นโอกาสอันดีนะครับได้เจอพระสงฆ์นะครับได้มีโอกาสทำบุญ ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของวันมาฆบูชาเนี่ยนะครับก็หมุนเวียนกันมาอยู่ทุกปีนะครับหมายถึงว่า เป็นโอกาสว่าเฮาได้มี โอกาสมามารำลึกนะครับถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งผมก็ บางเทื่อเนี่ยเวลาเว้าในรายการผมก็เอามาแทรกอยู่เป็นครั้งคราวนะครับรวมถึงว่าในบางคราวเนี่ยก็มา วิเคราะห์นะครับมาเปรียบเทียบกับเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์ทางทฤษฎีวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทฤษฎีในเรื่องของ gravitational wave หรือว่าเรื่องของคลื่นแรง ดึงดูดหรือว่าแรงแรงโน้มถ่วงนะครับที่เพิ่งปรากฏกับ โลกเมื่อ เมื่อบ่โดนเนี่ยนะครับหลังจากที่เป็นการ ชนกันของหลุมดำสองหลุมนะครับเมื่อ หนึ่งพัน สี่ร้อย ล้านปีมาแล้วนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมานานนะครับแต่ว่ากว่าคลื่นนั่นเนี่ยจะเดินทางมาถึงโลกเนี่ยก็ใช้เวลาถึงถึงขนาดนี้นะครับบ่นับว่า จักรวาลหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มีคนคาดคะเนไว้บอกว่าเป็น เวลาเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นล้านปีนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เพิ่นก็พยายามเสาะแสวงหานะครับคำนวณว่าอายุของจักรวาลเนี่ยมีขนาดไหนนะครับรวมถึงว่า ในอนาคตเนี่ย เมื่อวิทยาการก้าวหน้าต่อไปเนี่ยนะครับก็คงจะ สามารถที่จะให้คำตอบว่าจักรวาลเกิดขึ้นมาจากหยังเพราะว่าเป็นคำตอบคำถามที่คนเนี่ยจะถามอยู่เสมอนะครับว่าเป็นจังไดนะครับเพราะว่า การพิจารณาเนี่ยก็คงจะเบิ่งในเรื่องของของความรู้ทางฟิสิกส์นะครับตอนหลังเนี่ยไอน์สไตน์เนี่ยเพิ่นก็มีทฤษฎีที่เป็นเรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์ที่ลงไปลึกถึงอนุต่างๆนะครับอนุภาคต่างๆนะครับ ภาษาไทยเนี่ย บางเทื่อเนี่ยก็แปลจากอะตอมเนี่ยแปลว่าปรมาณูนะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ยเพิ่นก็ใส่ภาษาคำว่านิวเคลียร์นะครับนิวเคลียร์ ปรมาณูกับนิวเคลียร์ตอนหลังเนี่ยเฮาก็ใส่ ในความหมายที่คล้ายๆกันนะครับเรื่องของนิวเคลียร์เนี่ยนะครับหลังจากที่ไอน์สไตน์เนี่ยเพิ่น คิดทฤษฎีขึ้นมากับมีคนนำไปต่อยอดนะครับจนสามารถสร้างระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าระเบิดปรมาณูขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็ เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างขึ้นมาคือวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเป็น เป็นความรู้นะครับส่วนคนเนี่ยจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในทางที่ดีหรือว่าทางที่บ่ดีนะครับเป็นเป็นเรื่องของคนนะครับเรื่องของนิวเคลียร์เนี่ย การเอาไปใช้ใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับกับ ในวงการระหว่างประเทศเนี่ยเพิ่นก็อยากจะให้ใช้ในทางสันตินะครับว่า บ่อยากให้ไปใช้ทางทหารเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับที่มีการใช้ระเบิดปรมาณูหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์เกิดขึ้นให้ให้คน บาดเจ็บล้มตายมากมายมหาศาลเนี่ยก็เป็นบทเรียนที่ที่หดหู่นะครับบ่อยากให้เกิดขึ้นอีกดังนั้นเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับทั่วโลกอะอยากจะให้เฮาเนี่ยใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะครับหรือว่าพลังงานนิวเคลียร์นะครับโทษที่ ในทางสันตินะครับที่นี่ก็ เป็นประเด็นขึ้นมานะครับหลายประเทศเนี่ยก็จะมีบอกว่ามีเรื่องของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์แม่นบ่ครับกรณีของไทยเนี่ยเนื่องจากว่าพลังงานไฟฟ้าของไทยเนี่ย ตอนหลังๆเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อมาจาก ต่างประเทศจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพลเมืองก็หลายขึ้นเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ก็ถึงเกือบเจ็ดสิบล้านคนในอนาคตก็คงจะเป็นถึงร้อยล้านคนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ความต้องการในการใช้ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็หลายขึ้นนะครับก็มีความคิดหลายอย่างว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดในการที่จะ หาแหล่งพลังงานไฟฟ้ามา ให้กับคนไทยใช้ได้เพียงพอนะครับ หลายคนก็ก็ก็คิดก็เว้าไปนะครับในเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์นะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่า ตอนนี้นะครับในในยุคนี้นะครับความ ประสงค์ของคนไทยส่วนมากเนี่ยคงบ่อยากจะเห็นเรื่องของ การใช้โรงงานนิวเคลียร์เกิดขึ้นเพราะว่า ก็ มีประสบการณ์จากประเทศอื่นนะครับที่มี การรั่วไหลของกัมมันตรังสีนะครับในรัสเซียหรือว่าในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเวลาคนเว้าถึงพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็จะ มีมีแต่คนแบบว่า มีความกังวลนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่า การค้นคิดหรือว่าการทำ research นะครับการค้นคว้าวิจัยเนี่ยในเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยก็ จะเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับทุกประเทศก็จะทำการค้นคว้าไปนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งในอนาคตอันไกลผมไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนนะครับ เมื่อเราสามารถที่จะมีเทคโนโลยีนะครับที่ที่ปลอดภัยนะครับตอนนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีการยอมรับว่าเมื่อถึงจุดนั้นนะครับ การใช้พลังงานที่มาจากนิวเคลียร์เนี่ยอาจจะเป็นที่ยอมรับได้ก็บ่ฮู้ว่าจะใช้เวลาโดนแค่ไหนนะครับแต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยคงจะเป็นขึ้นกับอยู่ว่า เรื่องของวิทยาการทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับว่าจะก้าวหน้าไปขนาดไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ของเรียกว่าอนุภาคหรือว่าปรมาณูนะครับการนำประโยชน์มาใช้เนี่ยเป็นผลพลอยได้จากควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยนะครับที่ที่จะพยายามอธิบายในเรื่องของ สสารพลังงานนะครับผมเว่าเรื่องนี้ก็เพราะว่าเกี่ยวโยงมามากับเรื่องของฟิสิกส์ตอนต้นนะครับในในเรื่องของหลุมดำต่างๆนานาเรื่องของจักรวาลเรื่องของ พุทธศาสนาพุทธศาสนาที่ที่เคย นำมาเว้าในเรื่องของคำสอนของท่านอาจารย์มั่นนะครับว่าเพิ่นเว้าในเรื่องของทิฏฐิภูตังนะครับว่า ตัวผมเองผมอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องของการก่อกำเนิดของของธาตุต่างๆนะครับที่ในท้ายที่สุดอาจจะแปลสภาพเป็นของพลังงานใดก็เป็นสิ่งที่ต้องเบิ่งกันต่อไปว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนี้เมื่อใดนะครับก็ รอคอยกันอยู่นะครับสำหรับเรื่องอื่นๆเนี่ยที่ ที่น่าสนใจนะครับที่ผมก็ติดตามอยู่เรื่อยๆก็คือว่าเรื่องของ เรื่องของอาเซียนนะครับเพราะว่าเฮาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนนะครับตอนนี้ก็อาเซียนก็เพิ่งมี summit นะครับกับทางสหรัฐไปนะ summit ก็หมายถึงว่าเป็นการประชุมสุดยอดระดับผู้นำนะครับที่สหรัฐอเมริกาครับทางลาวเนี่ยเพิ่นก็ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดนะครับที่อเมริกาประธานาธิบดีโอบามาเพิ่นก็เชิญชวนผู้นำต่างๆของอาเซียนเนี่ยเข้าไปร่วมนะครับก็ มองมองในมุมหนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้ก็แสดงให้เห็นว่า อาเซียนเนี่ยได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูง อันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตอนนี้อาเซียนเนี่ยมีสถานะเป็นองค์การระหว่างประเทศนะครับก็ มีเลขาธิการ นะครับของอาเซียนแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยก็ส่งตัวแทนนะครับมาเป็น ทูตนะครับประจำอาเซียนนะครับดังนั้นเนี่ยอาเซียนเนี่ยได้รับการยอมรับมากที่เดียวนะครับแล้วก็ประเทศที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับเป็นสังคมเดียวกันเวลาไปพบปะกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็ได้รับความเชื่อถือนะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเทศที่ เป็น ประเทศที่อาจจะบอกว่าเป็นปากเสียงในในหลายเรื่องของอาเซียนได้นะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์ในการที่ร่วมก่อตั้งอาเซียนตั้งแต่ต้นนะครับ การไปร่วมชุมประชุมเนี่ยกับทั้งสหรัฐเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่อาเซียนเนี่ยจะได้แสดงความเห็นในประเด็นต่างๆนะครับให้ให้กับทั้ง ประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยนะครับเข้าใจว่า มีอย่างเกิดขึ้นนะครับในภูมิภาคก็เป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยเนื่องจากว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีบทบาทอย่างสูงในสังคมโลกมาโดนแล้วนะครับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยถ้าจะว่าไปประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีต้นทุนทางสังคมต้นทุนทางความน่าเชื่อถือเนี่ยอยู่มากหลายที่เดียวในสายตาของต่างประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยแม้แม้ว่านะครับบางครั้งเนี่ยประเทศไทยอาจจะมีปัญหา ในในบางเรื่องนะครับ บางจังหวะนะครับ แต่ว่าหลายประเทศก็ยังให้ความเข้าใจนะครับให้ให้ความสำคัญว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยประเทศไทยก็จะสามารถแก้ไขปัญหา ที่มีตัวเองที่ที่มีอยู่เนี่ยนะครับได้นะครับ ก็ถึงเป็นสาเหตุที่ว่า เวลามีการประชุมใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญเนี่ยประเทศไทยก็จะได้รับการ เชิญเข้าไปร่วมนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่เฮาต้องพยายามต่อไปเพราะว่าประเทศไทยนี่ก็พยายามที่จะเข้าไปมีบทบาทในองค์การระหว่างประเทศนะครับในองค์การสหประชาชาติเนี่ยก็ กำลังสมัครนะครับเข้าไปเป็น สมาชิกแบบว่าเป็น บ่เป็น ประมาณบ่เป็นสมาชิกประจำนะครับ non permanent member ของ ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสำหรับปีหน้านะครับดังนั้นก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยหาเสียงนะครับ ในเรื่องของการแสดงบทบาทนะครับว่าตั้งแต่ต้นมาเนี่ยจนถึงมาปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็บ่เคยละทิ้งนะครับพันธกรณีหน้าที่ต่างๆที่มีต่อสังคมโลกนะครับก็เป็นคนดีในสังคมโลกนะครับก็เข้าไปร่วมทุกอย่างนะครับนอกจากนั้นก็ ก็ พยายามนะครับประเทศไทยก็พยายามในเรื่องของการส่งเสริมคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในองค์การระหว่างประเทศนะครับก็มีมีหลายคนที่มีความสามารถสูงๆนะครับ ไปอยู่ในองค์การระหว่างประเทศนะครับก็ที่ผ่านมาก็มีคุณสุภชัยไปเป็นผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ นะครับตอนหลังเพิ่นก็เป็นเลขาธิการของอังทัดนะครับซึ่งเป็นองค์องค์กรหนึ่งของสหประชาชาติคุณสุรินทร์พิศสุวรรณเพิ่นก็เคยเป็นเลขาธิการของอาเซียนนะครับปัจจุบันก็เคยปัจจุบันตอนนี้ก็มีคนไทยไปเป็นรองเลขาธิการของอาเซียนนะครับแล้วก็มีองค์กรหนึ่งก็คือว่าการประชุมร่วมกันระหว่างเอเชียกับยุโรปเนี่ยนะครับก็ ตรงเนี้ยนะครับมี ทางมูลนิธินะครับมูลนิธิเอเชียยุโรปเนี่ยที่ตั้งอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ย ทุกๆสี่ปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเนี่ยนะครับก็จะสลับกันนะครับว่า ภูมิภาคเอเชียก็จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็ ภูมิภาคยุโรปจะเป็นเบอร์สองอีกสี่ปีถัดไปภูมิภาคยุโรปก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเอเชียเป็นเบอร์สองเนี่ยจะหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้ปีนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยน เปลี่ยนมือกันนะครับก็ ทางผู้บริหารสูงสุดเนี่ยที่เป็นคนจีนนะครับก็ก็จะหมดตำแหน่งไปนะครับดังนั้นก็จะเป็น เทอมหรือว่าเป็นวาระของทางยุโรปนะครับทางยุโรปก็จะส่งคนมาเป็นเบอร์หนึ่งที่นี่ก็สำหรับเบอร์สองเนี่ยภูมิภาคของเอเชียเนี่ยนะครับก็จะส่งคนไปนะครับตรงนี้ผมเข้าใจว่าทั้งทั้ง กระทรวงการต่างประเทศก็กำลังมองๆเบิ่งอยู่ว่าจะ ส่งคนไทยเนี่ยนะครับไปสมัครแข่งขัน นะครับขึ้นเป็นเบอร์สองของ มูลนิธินะครับเอเชียยุโรปเนี่ยนะครับที่ประจำการอยู่ที่สิงคโปร์นะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งการประชุมเอเชียยุโรปนะครับถ้าถ้าท่านผู้ฟังจำได้เนี่ยเมื่อประมาณยี่สิบปีมาแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ย ประเทศไทยก็ริเริ่มตอนโครงการนี้นะครับแล้วก็การประชุมครั้งแรกเอเชียยุโรปเนี่ยเกิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับเกิดขึ้นที่กรุงเทพเพราะว่าต้องการอยากจะให้ ผู้นำของเอเชียแล้วก็ผู้นำของยุโรปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าประเทศมาคุยกันแบบเปิดอกนะครับจับเข่าคุยกัน บ่ต้องมีพิธีรีตองอยากจะคุยเรื่องอย่างก็คุยได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากปีหนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ย ซึ่งผ่านมาเนี่ยยี่สิบปีนะครับ ก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับหลังจากการประชุมครั้งแรกเนี่ย อีกหนึ่งปีถัดมาเนี่ย สองปีถัดมาเนี่ยก็ปรากฏว่า ประเทศไทยเจอปัญหาทางเศรษฐกิจในเรื่องของต้มยำกุ้งนะครับ ก็เฮ็ดให้ทางเอเชีย ทั่วเอเชียเลยเนี่ยครับได้รับผลกระทบไปนำ ทางยุโรปเนี่ยเพิ่นก็สนใจว่าปัญหาไอ้ต้มยำกุ้งนะครับเกิดขึ้นจังใดเนี่ยครับในท้ายที่สุดก็ขอรับฟังข้อมูลนะครับแล้วก็ เป็นตั้งกองทุนการเงินขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาซอยนะครับ ปัญหาในทางเอเชียเนี่ยก็แสดงว่า ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับประเทศไทยก็มี บทบาทสำคัญในการที่เข้าไปร่วมในเรื่องระหว่างประเทศนะครับ การประชุมเอเชียยุโรปเนี่ยนะครับเริ่มต้นมาที่ประเทศไทยนะครับยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการประชุมระดับสูงครั้งที่สิบเอ็ดนะครับจะจัดขึ้นที่กรุงอูลันบาตอร์ที่มองโกเลียนะครับก็ เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผู้นำของไทยเนี่ยจะได้ร่วมไปประชุมนะครับก่อนนั้นนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับก็จะมีการประชุมในในกรุงเทพนะครับที่กระทรวงการต่างประเทศนี่ละเว้าถึงว่า จะ มี vision หรือว่ามีวิสัยทัศน์นะครับในการที่จะพาการประชุมอาเซมหรือว่าเอเชียยุโรปเนี่ยไปในทางทิศทางใดนะครับเพราะว่าหลังจาก ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ต้องมาทบทวนบทบาทนะครับแต่ว่า ก็ยังคือเก่าอยู่นะครับว่าว่าการประชุมเนี่ยก็อยากจะให้เป็นแบบเก่าเป็นการจับเข้าคุยกันนะครับเพื่อที่จะให้ผู้นำระดับสูงระดับนายกรัฐมนตรีระดับประธานาธิบดีเนี่ยมานั่งคุยกันเพื่อที่จะ เวลาเจอปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้ทันทีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยทางสิงคโปร์เนี่ยเพิ่นก็รับเป็นเจ้าภาพ ในฐานะที่ เป็นที่ตั้งของสำนักงานนะครับสิงคโปร์ก็ส่งอาจารย์ทอมมี่โกนะครับศาสตราจารย์ทอมมี่โกเนี่ยที่เป็นนักการทูตมือหนึ่งของสิงคโปร์เนี่ยเป็น ผู้บริหารคนแรกนะครับตอนนี้จะเป็นผู้บริหารคนที่เจ็ดเนี่ยที่ผมว่าให้ฟังว่ายุโรปเนี่ยจะส่ง ผู้บริหารมาเนี่ยมามามาเป็นผู้บริหารคนใหม่แล้วก็ทั้งเอเชียเนี่ยจะต้องส่งผู้บริหารที่เป็นเบอร์สองเข้าไปแทนนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่า จะส่งคนไทยเนี่ยไปเข้าแข่งดำรงตำแหน่งนี้หรือบ่นะครับก็ ต้องเบิ่งกันต่อไปว่าถ้ามีถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อยากให้เห็นคนไทยเนี่ยนะครับเข้าไปนั่งทำหน้าที่ ในองค์การระหว่างประเทศต่างๆนะครับเพราะว่าจะ เป็นโอกาสอันดีที่เราได้แสดงถึงศักยภาพนะครับของประเทศอันแรกเป็นการแสดงศักยภาพของประเทศอันที่สองเนี่ยเป็นการแสดงศักยภาพของคนไทยเองนะครับว่ามีความสามารถระดับนานาชาตินะครับเป็นที่ยอมรับสามารถที่จะบริหารองค์การระหว่างประเทศแล้วก็เนื่องจากว่าการประชุมเอเชียยุโรปเนี่ยครับตอนนี้มีถึง ห้าสิบสาม ประเทศเนี่ยนะครับห้าสิบเอ็ด ประเทศบวกกับ สององค์การระหว่างประเทศเนี่ยนะครับที่เป็นสมาชิกดังนั้นเนี่ยนะครับก็ ต้องเป็นการแสดงให้เห็นว่าเนี่ยนะครับนอกจากว่าเฮาเนี่ยเป็นประธานของกลุ่มเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยนะครับในการ พูดจานะครับ กับประเทศอื่นๆเนี่ย เฮาก็ยังสามารถที่จะมีคนเนี่ยไป ดำรงตำแหน่งในองค์การระหว่างประเทศได้นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ ต้องน่าสนับสนุนต่อไปนะครับช่วงแรกในรายการเนี่ยนะครับสำหรับคุยกันวันจันทร์ใน วันมาฆบูชาเนี่ยผมก็ได้เว้าในเรื่องของความร่วมมือ ระหว่างศาสนจักรนะครับกับอาณาจักรนะครับหมายถึงว่าทั้งฝ่ายภาครัฐกับทั้งศาสนานะครับ ซึ่ง ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่ผมคิดว่าพลเมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็ เป็นคนพุทธนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคนพุทธก็จะมี เอกลักษณ์พิเศษก็หมายถึงว่า เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะครับแล้วก็ ใช้เหตุผลเนี่ยในการแก้ไขปัญหากันนะครับบางครั้งเนี่ยแม้แต่ว่าในองค์กรนะครับบ่ว่าจะเป็นอาณาจักรหรือว่าศาสนาจักรเนี่ยครับหากเกิดมีความขัดแย้งกันเนี่ยก็จะต้องพยายามที่จะหาทาง คุยกันก่อนนะครับคุยกันว่าปัญหาที่แท้จริงมาจากไหนนะครับหากแก้ไขปัญหาได้ก็จะ แก้โดยตัวเองนะครับหากแก้บ่ได้เนี่ยก็จะ ต้องไปหาคนอื่นก็ก็ต้องไปนะครับตรงนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็สำหรับวันมาฆบูชาเนี่ยก็เป็นเป็นโอกาสอันดีนะครับเป็นโอกาสที่ทุกท่านนะครับจะได้ ระลึกถึงคุณงามความดีต่างๆนะครับที่ผ่านมา ในหนึ่งปีนะครับว่าได้เฮ็ดอีหยังแน่นะครับเพราะว่า โอกาสแบบนี้มีหน่อยนะครับที่ ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยนะครับในสมัยพระพุทธเจ้านะครับเป็นเป็นสิ่งที่ว่า มี พระสงฆ์องค์เจ้ามีพระอรหันต์ต่างๆมาชุมนุมกันนะครับ แล้วการชุมนุมก็บ่ได้นัดหมายกันมานะครับก็เป็น เป็นเครื่องบ่งชี้นะครับว่า เวลาเนี่ยที่จะทำกิจกรรมเนี่ยหากมีความร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยก็สามารถที่จะเฮ็ดได้โดยประสบความ สำเร็จโดยง่ายนะครับครับผมคิดว่าเวลาของผมเนี่ยคงจะหมดลงแล้วนะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนลาไปก่อนผมขอพบกับท่านผู้ฟังอีกเนี่ยนะครับสำหรับคุยกันวันศุกร์ครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ